สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องครั้งนี้เป็นครั้งแรกเด้อค่ะที่เอามาวางทางช่องลาวสามัคคีเพราะว่า เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเนาะ อยากได้ลาวสามัคคีว่าซั่นลาวสามัคคีจะออกสองทุ่มครึ่งเหมือนกับลาวพัฒนาเนาะ แต่ ไม่ใช่อันเดียวกันเป็นลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้อง ออกเหมือนกันสองทุ่มครึ่งแต่ออกทุกวันเนาะค่ะเอาผู้ใดชอบแบบใดจิ้มเข้าไปพ่อแม่พี่น้องทางช่องของมาดามมีหมดทุกรูปแบบเนาะ การสัมมนาตัวเลข ชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่ต้องการและคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เพราะว่าคอมเมนต์เข้ามาทางในกลุ่มพ่อแม่พี่น้องว่าอยากได้ลาวสามัคคีและจัดให้เนาะค่ะเมื่อวานเอาเข้าไปวางในทางช่อง ของไอ้ทางกลุ่มเนาะค่ะหาเซียนก็เข้าไปสองเซียนก็จะมีเลขมีที่มา แล้ว แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาเข้าไปล็อกกิ๊กเข้าไปเนาะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง เลยค่ะว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ไหมเนาะค่ะเนาะไปไปดูตัวเลขแนวทางกันเลย
ค่ะนี่ก็จะเป็น เลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นลาวสามัคคีนะลาวสามัคคีจะมีทุกวันเนาะ ลาวสามัคคีจะมีทุกวันสองทุ่มครึ่ง เอฟ ซี ขอมา แล้วมาดามเลยจัดลงในกลุ่มให้ พอจัดลงในกลุ่มปุ๊บเข้าปั๊บพ่อแม่พี่น้อง มาดามก็เลยเอามาฝากแฟนคลับทางช่องของมาดามเพื่อจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าลาวสามัคคีเมื่อวานออกบนแปดแปดสี่เนาะ ล่างออกห้าแปด เอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิจัดมาให้เจ็ดเซียนดัง ให้ลาวสามัคคีมา จะเอาไปวางทางในกลุ่มนำแล้วก็เอามาฝากแฟนคลับทางช่องพร้อมเนาะเพราะว่ามันไปง่ายๆคือลาวพัฒนาแม่พ่อแม่พี่น้องแต่มีทุกวัน ว่าจะเป็นจังใดมื้อนี้จะเข้าจะปังอีกบ่เฮามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน เลขล็อกกิ๊กเข้าไปเมื่อวานเนาะลาวสามัคคีมื้อนี้เลยเห็นมันเข้าดีแม่พ่อแม่พี่น้องก็เลยจะเอามาฝากแฟนคลับทางช่องเนาะ เลขล็อกกิ๊กให้มาวันนี้ ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ รูดห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หางห้าแปดห้าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าห้าเจ็ดเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางห้าเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเนาะอ่ะแล้วไปต่อเป็นของใครแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ต่อไปเป็นของ เลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มา ของเลขมีที่มากับเข้าไป สี่แปดแปดสี่เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเนาะให้แค่สี่หาง ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งเมื่อวาน รัฐบาลลาวออก เอ่อลาวสามัคคีออกแปดแปดสี่ ล่างออก ห้าแปดเนาะของ เลขมีที่มาเข้าไปที่ สี่แปด เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เมื่อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับมาจับตามองเพื่อจะได้ไป ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งหลังจากลาวพัฒนา ออกแล้วออกออกพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีศูนย์กับหนึ่งสองตัวสี่หางศูนย์สองศูนย์สาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหางศูนย์สองหนึ่งห้า สามตัวเน้นหางเดียวศูนย์หนึ่งห้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะ สุดยอดอีหลีทางช่องของมาดามนี่จัดให้แบบว่า มีทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวชอบอันใดไปอันนั้นต่อไปเป็นของมาดาม ของมาดามเขาแต่ตัวรูดเนาะจับคู่ให้ไม่ถูกเมื่อวาน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ลาวสามัคคีของมาดามเข้าไปที่สี่นะคะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่ มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หางเก้าสองเก้าสามสี่หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าเด้อค่ะสองตัวเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวมีสามหาง เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหนึ่งเด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหาง เก้าสอง หนึ่งห้า สามตัวเน้นหางเดียว เก้าหนึ่ง ห้าเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะ มื้อวานของเซียนหนุ่มบ่บ่ผ่านเนาะ เพราะว่ามาดามลงให้แค่ห้าคนหนึ่งได้มื้อวานนี่ ลงในกลุ่มให้แค่ห้าคน เพิ่งจะเอามาออกอากาศมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้แล้วสิให้ทั้งเจ็ดเซียนเด้อค่ะ วันนี้จะให้ไปทั้งเจ็ดเซียน ก็จะมีในกลุ่มเจ็ดเซียนดังเนาะ ของเซียนหนุ่มเมื่อวานมาผ่านมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะ ลาวสามัคคีของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดแปดกับศูนย์ สองตัวสี่หาง แปดเก้า แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เบิ้ลจะเป็นแปดแปด ศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดแปดศูนย์เด้อค่ะ สองตัวเน้นสามหาง แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สามตัวเน้นหางเดียว แปดศูนย์สองเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะ และต่อไปเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยกับโบพานเนาะ ให้ทางกลุ่มเด้อมื้อวานเนาะแม่พี่น้อง เพิ่งจะลงอัพ เพิ่งจะลงทางช่องในมื้อนี้เนาะ แต่วันนี้จะให้ทั้งเจ็ดเซียน แล้วก็จะเอาเข้าไปวางในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มจะได้เห็นทุกแนวทางก็เก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วแอดไลน์เข้ามา บางท่านบางคนเพิ่นแอดไลน์มา เออเพิ่นนั่นเฮ็ดบ่เป็นมาดามก็มาเฮ็ดให้ เพิ่นก็บ่มีไลน์ของเพิ่นเนาะ อ่า เช็คเบอร์เช็คเครื่องเจ้าของว่ามีไลน์บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คันบ่มีไลน์เราก็ไปเปิดไลน์ไปอัปโหลดไลน์ลงไว้ซะก่อนเนาะ อ่ะ ของชอแช่ใจเมื่อวานไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ชอแช่ใจให้มารูดสองกับสาม สองตัวสี่หาง สองสี่สองห้า สามหกสามเจ็ด เบิ้ลจะเป็นสองสองสามสาม สามตัวสามหาง สองสามหก สองสามเจ็ด สองสองสามเด้อค่ะ สองตัวเน้นสามหาง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามหกแล้วก็สามเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียว สองสามหกเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เพราะว่า เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องทางในกลุ่มเพิ่นอยากได้ลาวสามัคคีว่าซั่น อันจัดให้แน่มาดามพะนะ ก็เลยเอามาฝากทางกลุ่มมื้อคืนนี้ก็เลยเข้าใจว่าเออดีเนาะ ก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะมีทุกวันลาวสามัคคีมาดามเลยเอามาฝากทางช่องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ผู้ใดเคยเห็นบ่ลาวสามัคคีได้สังเกตบ่เนาะค่ะ เอาของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้เป็นวันแรก เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้บ่แม่นลาวพัฒนาเด้อฟังดีๆเด้อค่ะเด้อ ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งออกพร้อมกัน เลขลับนางฟ้าให้มารูดหกกับเจ็ดสองตัวหกสองตัวสี่หาง หกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดสามตัว สามตัวสามหาง หก แปดเก้าหกเจ็ด ศูนย์หกหกเจ็ดเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง หกแปดหกเก้าสามตัวเน้นหางเดียวหกแปด เก้าเด้อค่ะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณเด้อค่ะเด้อของซองสุวรรณเพิ่งให้มาวันแรกเหมือนกันจะขอไปว่างในกลุ่มคือกันเนาะค่ะเนาะ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เพราะว่าลาวสามัคคีมีทุกมือเด้อค่ะเด้อสี่กับแปดเอ้ยสี่กับห้าสองตัวสี่หาง สี่หกสี่เจ็ด ห้าแปดห้าเก้า เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้าสามตัว สามหางสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่สี่ ห้าเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง สี่ เจ็ดแล้วก็ห้าเก้าสามตัวเน้นหางเดียวสี่ห้าแปดอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของสองสุวรรณเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อกะเด้อคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ